ก็สวัสดีครับพบกับผมทีเด็ดนินจานะครับกับทีเด็ดบอลสกอร์สูงแรกประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ก็เมื่อวานครับก็โดนไปเต็มๆครับอังกฤษครับไม่ยิงทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลังโอ้โห สหรัฐเล่นดีมากครับเมื่อวานก็เสียไปนะครับพอวันนี้แก้ตัวใหม่ครับพาไปดู ในศึกโปรตุเกสลีกครับนะครับในรอบสี่ทุ่มนะครับเป็นคู่ระหว่าง ฟาราฟามาริเขานะครับเปิดบ้าน รับการมาเยือนของอะคาเดมี่ โควิสุนะครับ บอลคู่นี้ครับแฮนดิแคปหน้าบอลครับเปิดมาที่ฟามาริ ฟามาริเขานะครับเป็นต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับ ส่วนสกอร์สูงเต็มเวลาเปิดมาที่ สองควบสองครึ่งนะครับ ก็สำหรับบอลคู่นี้นะครับก็ให้กดสกอร์สูงแรกนะครับ ไปใน เรท ครึ่งควบลูกนะครับกดสกอร์สูงแรกไปในเรทครึ่งควบลูกนะครับ หากไม่มีสกอร์สูงในครึ่งเวลาแรกนะครับก็ให้เล่นตามสูตรครับย้ำสกอร์สูงครึ่งหลังนะครับมีประตูอย่างแน่นอนครับ ตั้งแต่ทำคลิปมาก็มีเมื่อวานนะครับที่ไม่เข้าสูตรครับวันแรกครับตั้งแต่ทำคลิปมาเป็นครั้งแรกเลยครับ ที่สูตรไม่เข้านะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับนำเล่นฟุตบอลฟรีนะครับเข้าฟรีแบบไม่เสียตังค์นะครับ แอดไลน์ ไอ ดี ผมมาเลยนะครับผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วก็ทักผมเข้ามาเลย ก็สำหรับวันนี้ครับเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ